สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
กานต์อวดแหวนมรกตเม็ดใหญ่เป้ง เพชรวิบวับของขวัญวันเกิดจากเสก รีเทิร์นรอบนี้หวานขึ้นอีกโข สำหรับคู่สามีภรรยาที่รักทรหดที่สุดในสยามประเทศ เสกโลโซและกานต์ วิภากร โดยล่าสุดหลังจดทะเบียนสมรสรอบที่ 3 สาวกานต์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์ 2 นิ้ว โดยสวมแหวนเพชรมรกตเม็ดโต รวมแล้ว 13 กะรัตร่วมกัน แยกเป็นมรกต 10 กะรัต เพชรรวม 3 กะรัต ซึ่งก็เป็นแหวนที่เสกมอบให้ในเนื่องโอกาสวันเกิดของภรรยาในปีนี้ โดยภาพนี้ได้โพสต์ผ่านแคปชั่น กานต์คิดว่ากานต์จะไม่ได้ของขวัญวันเกิดจากเธออีกแล้ว ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เรามีกันและกันดังเดิม กานต์จะไม่มีวันจากเธอไปไหนแม้เสี้ยววินาที ของขวัญล้ำค่ามรกต 10 กะรัต เพชรรวม 3 กะรัตกว่า ตามเดือนเกิดกานต์ คุณตาต้องลุกเร็วๆนะ จะได้ให้ของขวัญวันเกิดยายได้ทุกปีตลอดไป เราจะได้อยู่ด้วยกันและตายพร้อมกันนะ รักคุณตาที่สุดของหัวใจ